สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับก็มากินข้าวนะครับ กับข้าวก็ทำกินเองง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เมนูแกงหน่อไม้ใส่จีหล่อนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ใครเคยกินบ้างครับ เมนูนี้นะครับ ก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับมีจีหล่อด้วยนะครับ มันก็จะมีความกรอบอยู่ด้วยนะครับ แกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็ป่นปลาทูของเรานะครับ นี่นะครับ มีป่นปลาทูด้วย แล้วก็มีข่าอ่อนต้มด้วย อันนี้ 2-3 วันแล้วนะครับ ต้มแล้วต้มอีกนะครับ ก็มีแบบไหนก็กินแบบนั้นครับ ง่ายๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมนี่เลยนะครับ แกงหน่อไม้ของเราก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รสชาติก็แกงหน่อไม้เลยครับ แต่ว่าแปลกตรงที่เราใส่จีหล่อนะครับ ก็อร่อยดีนะครับทุกคน นี่นะครับ คนภาคอีสานนะครับ ก็นิยมหาพวกแมลงเป็นพวกแมงจีหล่อแมงจิ้งหรีดอะไรพวกนี้นะครับ เอามาทำเป็นอาหารนะครับ กินเล่นหรือว่าเป็นกับข้าวได้นะครับ รสชาติดีเลยครับทุกคนครับ มันมีความกรอบแบบแปลกๆด้วยนะครับ ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับ แต่ว่าเป็น texture แบบคล้ายๆ ความกรอบแบบปลาย่างแล้วเอามาแกงอะไรเงี้ยครับ กรอบคล้ายๆกันเลยครับ ไม่มีเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองข่าอ่อนนะครับ นี่ครับ สองท่อนเลยครับ พันเลยครับ วางบนข้าวเลยนะครับ ปกตินี่เป็นคนชอบกินน้ำพริกมากเลยนะครับ น้ำพริกทุกชนิดนะครับ แต่ก็ไม่กินรสเผ็ดมากครับ รสเผ็ดจัดธรรมดานะครับ ไม่ได้เผ็ดจัดมาก นี่เลยครับทุกคน ใหญ่ๆเลยครับ ไปครับ ได้การเลยครับ อันนี้รสชาติดีมากเลยครับ มีใครเคยเอาจีหล่อมาแกงใส่หน่อไม้ไหมครับทุกคน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ปกติก็ทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เรากลับมาจากภาคอีสานนะครับ แล้วก็ได้พวกอาหารวัตถุดิบมาจากที่บ้านนะครับ แม่ยายก็หาไว้ให้นะครับ ก็เป็นคนอีสานนะครับ แต่ว่าไม่ได้พูดอีสานนะครับ เป็นคนโคราช ฟังอีสานรู้เรื่องทุกอย่างนะครับ แต่ว่าพื้นที่แถวบ้านนั้นไม่ได้พูดอีสานกันนะครับ ในช่วงหมู่บ้านนั้นนะครับ แต่บางหมู่บ้านเขาก็พูดอีสานกันนะครับ ทุกคน ไม่ว่ากันนะครับ พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องครับ ไปครับ ขอชิมน้ำพริกอีกคำหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ ไปครับ กินง่ายๆแบบนี้เลยครับทุกคนครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ